อันนี้ก็หลังจากที่เราตั้งร้านเสร็จแล้วตอนบ่ายสามโมง พอปั้นขึ้นได้แป๊บเดียว ลูกค้าก็มาแบบบ่คาดฝันอีกแล้ว ปั้นแป๊บเดียวมื้อนี้เบิดแล้วจ้า ทำเวลาหมดภายในหกโมงค่ะ มาถึงสามโมงหมดหกโมง เป็นไปได้ยังไง พอเฮ็ดงานเราเสร็จแล้วมื้อนี้ก็จัดตำ เอ่อ ข้าวโพดมาหนึ่งจาน กินกับน้ำเป๊ปซี่แซ่บคือหยังหนิ เทิงกินเทิงไห้ไปนำ พอขายเบิดแล้วสามสหายก็กลับได้เวลากลับมาร้าน แม่ขอเงินหน่อยไปซื้อขนมจ้ะ แต่มื้อนี้ดีนางเฮ็ดตามสัญญาบอกว่าอย่าให้ใช้เงินเปลือง เพิ่นมาขอกันคนละสองรอบมื้อนี้ เพราะว่าก่อนสิมาเฮ็ดข้อตกลงกันว่าคันมื้อนี้ใช้เงินเปลืองถ้าดื้อสิบ่ให้มาอีกจักเที่ย เพิ่นก็เลยเฮ็ดตามสัญญาแหน่จักหน่อย มื้อนี้ก็สิมีหลานสาวเสื้อแดงแดงมาเล่นนำเด้อจ้า เป็นลูกของน้องสาวท่านชายอัพ มาเล่นนำกันกับน้องเฟิร์สน้องเฟรมก็สิพากันย่างเลาะไปเลาะมา เพราะว่าแม่ของเขาขายของอยู่ทางหน้าตลาดขายเสื้อผ้าจ้ะ ร้านซูชิอยู่ทางหลังตลาด เสร็จแล้วก็เก็บของกลับบ้านกันจ้า